ครับนี่คือผลผลิตจากแปลงผักชุมชนนะครับ สวนครัววัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในวัดก็สามารถปลูกผักได้นะครับ เดี๋ยวเชิญมาชมกันครับ
เป็น เป็นเขื่อนล่ะมีมันมีกอไผ่อยู่หลังศาลา หลังจากที่เขาเฮ็ดเขื่อนมาแล้วก็ มีการปรับพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยอยู่ตรงนี้น่ะ มันเป็นพื้นที่กว้าง เพราะว่าน้ำ ตลิ่งมันเซาะเข้ามา น้ำตลิ่งมันเซาะเข้ามา แล้วทางเจ้าอาวาสกับญาติโยมก็มีความคิดว่าเออถ้าเฮาสิ <coughs> เฮ็ดแบบแปลงผักเป็นครัวเป็นครัวชุมชน ครัวชุมชนชาวบ้านก็ปลูกหยังก็ได้ปลูกผักสวนครัวปลูกมะอึมะแตงมะเพ็ด ปลูกผักหอมแบบนี้ อ่าปลูกที่มันเป็นผัก พื้นบ้านอ่าผักผลไม้ที่ชาวบ้านได้กิน แต่ว่าเป็นผักปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ย ปุ๋ยสมุนไพร อยากได้ก็มาเอามาขอเอาได้ เอามาขอเอาได้
ซอยค่าน้ำค่าไฟเติมกัน
เออช่วยค่าน้ำค่าไฟประโยชน์ที่ว่าอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ที่ได้ก็คือ อ่าทาง ประชาชนชาวบ้านของเราที่เห็นนี่แหละ ก็ได้แต่ละกลุ่มก็ได้ลงมาดูแล มาดูแล มาปรับปรุงสถานที่ แต่ก่อนมันก็ เป็น มีหญ้ามีหยังรก นะแต่ว่าเมื่อญาติโยมเข้ามาปรับพื้นที่มีการปลูก แปลงผักใส่ก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็สะอาดสะอ้าน เป็น เป็นพื้นที่ใช้สอยอีกส่วนหนึ่ง
เกิดประโยชน์
ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าเอาดีกว่าว่างเปล่าไว้ซื่อๆ
เกิดความ
ในเริ่มแรกก็คือ เห็นพื้นที่ของวัด
อ่า
มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะพอประมาณพอสมควร ในการจัดทำในเรื่องของนี้แหละค่ะเห็นมองเห็นความสำคัญในเรื่องสุขภาพค่ะ ในสุขภาพเนี่ยคือพระภิกษุสงฆ์เองเพิ่นก็มี เจ็บป่วยก็เลยอยากให้เพิ่นได้รับประทานอาหารที่ว่าผักที่ว่าปลอดสารสารพิษนะคะ แล้วทีนี้ทางชาวบ้านเองก็อยากมีความส่วนร่วม ในการทำโดยที่แบ่งเป็นคุ้มค่ะให้ทาง หัวหน้าคุ้มน่ะลงมาดูแลแล้วก็ให้สมาชิกในคุ้มน่ะ ต่างคนต่างมามาดูพื้นที่ของตัวเอง มีการดูแลหรือว่าความเหมาะสมในการลงแปลงผัก
อืม
ผักที่เป็นต้นใหญ่ก็เอาไว้ด้านข้างผักที่เป็น
อืมบท
ระยะสั้นนี่เอาเป็นแปลงค่ะ
อืม
พอเราทำไปแล้วนะทำไปแล้วก็ให้มีการดูแล ช่วยเหลือทางพระพระเองก็เพิ่นกลับมาดูแลเพิ่นเป็นผู้รดน้ำเป็นผู้
อืม
อ่าลกหญ้าลกหยังค่ะร่วมกับชุมชนร่วมกับชาวบ้านนี่แหละค่ะอ่าพอมีการอ่าเก็บแบ่งปันใครที่อยากได้นะคะใครที่อยากได้ผักกะ
ร่วมกับชุมชน
ลงมาเก็บเอาค่ะพอลงมาเก็บเอากะมีการ อ่าเขาเรียกว่าบูชาหรือว่าอยากช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟทางวัดไป
ตาม อ่า
ค่ะสิบบาทยี่สิบบาทค่ะเป็นการสมทบค่ะ
ก็คือสมทบ สิบยี่สิบบาท
แล้วก็หลังจากนั้นมากะ พอพอเรา อ่าผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตของเราออกมาเยอะเราก็สามารถแปรรูป
ลูก
เอาเก็บไว้นานคือให้ได้ใช้นานค่ะ
เช่นผักกาดดองผักเสี้ยนพวกนี้นะ
อ่าสมผักสมหนังต่างๆค่ะและความสำคัญหรือว่าส่วนร่วมของชุมชนเราสามัคคี
ครับ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะผลสำเร็จก็คืออยาก สูงสุดที่อยากคิดก็คือตั้งเป็นกองทุนนะคะกองทุนปลูกผักนี่แหละค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของชุมชนนะครับ
อ่า ค่ะ
สวนครัวชุมชนวัดประชารัฐสร้างสุขวัดมรุขนคร
ค่ะ
คือเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ค่ะแม่นค่ะ
ก็ขอบคุณเดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปถ่ายทำครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
นี่ครับนี่เป็นแปลงผักนะครับที่ ชุมชนได้มีการจัดสรรพื้นที่ในวัดนะครับไม่ว่าจะเป็น เราจะมีการแบ่งกันเป็นคุ้มในการบริหารจัดการใครต้องการปลูกอะไรนะครับก็สามารถปลูกได้เลยไม่ว่าจะเป็นพริกนะครับ หอมกระเทียมผักนะครับกะหล่ำนี่ก็เป็นพื้นที่ในการปลูกที่สำคัญก็คือเป็นผักที่ปลอดสารนะครับชุมชนมีการแบ่งหน้าที่มีการช่วยเหลือกันเกิดความรักความสามัคคีนี่คือเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารและก็ที่สำคัญคือสร้างกิจกรรมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
บ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน เอ้ย
ยังเรียนหนูที่ ยิ้ม ยกผักขึ้น โอเคยิ้มหน่อย <laughs>